กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้ามาถึงหมอนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสองบาวกะปิคือเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้น้องไม้เอาเขามาส่งบาวกะปิเนาะพี่น้อง โอ้บาวกะปิ กินข้าวแล้วพี่น้อง แต่คนกินข้าวกับหยัง บาวกะปิกิน อ่ะ นี่ก้อยกะปอม บาวกะปิกินตาบ่แซ่บอีหลี
บ่แซ่บเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ปอมคือตาย คือมันดีกว่า
โอ้ยเสียน้ำใจน้องไม้
คือมันแซ่บกว่าพี่น้องเว้ย
จักเฮ็ดอะไรน้องไม้บ่เคยเฮ็ดจักเถื่อก้อยกะปอมพี่น้องเอ้ย
ก่อนพอดีเชียร์กับปอมเลย
กินเจ็บๆเจ็บๆเลยนะพี่น้องเอ้ยบอกกะปิเฮ็ดโปะออกเบิ่ง อื้อหือ สิโตน จักสิก้อยนั่นได้มันจังสิแซ่บพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกครั้งแรกของชีวิตเลยตั้งแต่น้อยจนใหญ่ น้องไม้ก็20 กว่าปีแล้วก็ยังบ่เคยก้อยกะปอมจักเทื่อเบิ่ง หน้าตาของก้อยกะปอมปั้นข้าวจี่บอกก๊อปปี้ก็บ่กินน้องไม้เฮ็ดหยังก็บ่แซ่บสงสัย ดีแจ่วบอง น้องไม้ก็บ่เคยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจักเทื่อพี่น้องเอ้ย กะ อันบ่อีแม่บ่อยู่ก็เลยบ่ได้มีไผเฮ็ด เฮ็ดคันเฮ็ดแนวอื่นน้องไม้ก็เฮ็ดอยู่ เฮ็ดเป็นอยู่ แต่มื้อนี้มันก้อยกะปอม แต่เก่าน้องไม้บ่ได้ก้อย มีแต่แม่ย่าก้อยคันก้อยกะปอมคันพวกแกงหน่อไม้แกงปลาอิหยังน้องไม้เฮ็ดอยู่พวกปิ้งพวกอันนั้น พวกของป่ากะปอมแบบนี้น้องไม้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ โป๊ะโป๊ะ
วันหยังวะมัน ประหัดเต็ม
แม่น <laughs>
วันประหัด
กินคือกินข้าวบ่แซ่บนี่บ่าวก๊อปปี้นะ
มันกินบ่แซ่บพี่น้อง
<laughs> แต่สิโดนแล้วบักเมื่อยๆน้องไม้มาบักสวยๆน้องไม้มาบักสวยๆน้องยังสิกินยังอันนั้น
แซ่บ
น้องไม้ก็คาเวียกอยู่เพื่อนหลาย เพื่อสิมาส่งข้าวบักก๊อปปี้ ก็ได้แต่ปิ้งปลาพุ่นน่ะ น้องไม้ได้บักม่วงมานำ น้องไม้สิกินแจ่วบักม่วงพี่น้องเลย นี่ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดแม่สิกินสม นี่โอ้แจ่วผงอ้าวคือเปื้อนน้ำวะ แจ่วของบักแซ่บๆตรงไหนยับมาลูก บรรยากาศ ออกก๊อปปี้มาตัดพื้นเนาะพี่น้องเนาะ เทเบิ้ง ตอนสายๆนี่มันเป็นดอกเลยเนาะนี่นะพี่น้องเอ้ย ดอกติ้ว ขาวๆน่ะ เออมันเป็นดอกอีหลีเอาไปสูบกินบอกก๊อปปี้ ดอกซากุระ <laughs> แซ่บบ่ต้องแซ่บบ่แซ่บก็ต้องกินฝีมือเมีย ปกตินะเขาก็ซิวย่องอะไรว่าแซ่บอันนี้บอกเลยว่าบ่แซ่บเลย
บ่แซ่บ
<laughs> บ่ย่องเมียจักดีเลยพี่น้องเอ้ย น้องไม้ก็เบิดคำสิว่ากันสิหายก็จักสิแนวใดมีแต่หัว
แอะ ปีคนแบบตรงๆพี่น้องเอ้ยบ่แซ่บก็คือบ่แซ่บ
<laughs>
แซ่บก็คือแซ่บ
เด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวป่านำบ่าวก๊อปปี้เด้อ กินกะบ่แซ่บแล้ว <laughs> มาได้ก็ว่ากินข้าวป่ามันแซ่บบ่าวก๊อปปี้
บ่แซ่บ
<laughs>
อย่าเลยพี่น้อง
อย่า กินน้อยเด้อทิบข้าวน้อยๆนึงก็กินฮอดบ่เกิงตีบซ้ำพี่น้องเอ้ย น้องไม้เลยว่าญาติอันกล่องเขาน้อยกับอาเมียอยู่ <laughs> โป๊ะโป๊ะ เข้มเมียนบัดนี้พี่น้อง เอาก๊อปปี้กินอิ่มเลยเจียบ้องอัน กับก้อยก้อยอันนี้ มันบ่แซ่บก็เก็บเมียนไว้กินอีก เผื่อยามหิวๆก็สิอยาก มันจับกินก็มีแห้งอยู่เอาไว้อยู่นอกก็ได้
หิวง่วงพี่น้องเอ้ยบัด
กินข้าวแล้วก็กินมะม่วง
มะม่วงต่อเนาะ
<laughs>
มะม่วงปุ๊เป็นมะม่วงต่อพี่น้องเอ้ย
มีดก็มีได้บ่ก๊อปปี้
มา
อ่ะ ปาดคอจะเลย มะม่วงอันนี้แซ่บได้มะม่วงอันนี้
มะปุ๊บเนาะ เบิ่ง
แม่น
มากลับคืนพี่น้องเอ้ย
เขาอั นอุดมบอกพ่อแม่นมะม่วงปุ่มได้เฮ้ยอันนี้
ง่วงยัง
ชุมพลเราค่ายมันค่ายกับมะม่วงอิหยังมะม่วงป่ามันกินมันแบบมะม่วงอิหยังมะม่วงขั้นน่ะ แม่นบ่ เขามะม่วงปุ่มเขา
ให้มา
อันผู้ว่าซะแพน เป็นอะไรเจ้ามะม่วงหยัง
บุ้ม
นั่นน่ะกลิ่นมันนั่นน่ะเนาะ กลิ่นมันคือมะม่วงลูกซอดเขา ถุงมือในทงส่งเจ้าเด้
ออก
เจ้าออกไว้ใช่เฮ้ย
เพื่อน
จะคือไว้เฮือนเจ้าไว้ในวังเลย
ขางเพื่อนจ้ะ
น้องไม้เมื่อเอาบักสูบน้องไม้จากสีเอา ถุงมือมาเลย กันแนวนั้นก็ดี กินหมูหมองยังเป็นตาแซ่บกว่ากินข้าว วันนั้นหุ่นยังบ่ได้ลดเลยพี่น้องเอ้ยกินข้าวจบๆแซ่บๆได้บ่าวกะปีนะ
กินข้าวยังแซ่บกว่าพี่น้องเลย
<laughs> กินข้าวยังแซ่บ
คือมาแซ่บกว่านะ
<laughs> เบิ่งเบิ่งออกไปแม่ลูก ออกไปแม่แม่สิตีหัวเด็กน้อยซุม เบิ่งแม่ตีหัวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พากันดื้อวนเวียนหากินกลางป่าแถวข้างพ่อมัน โด ดีโด ได้แจ่วม่วงๆเพิ่น แจ่วผงพี่น้องเอ้ย
ไม้ก้อยกับห้องบ่อยากแซ่บ
นี่ ป้าน้องไม้ว่าสุดซีมือเลยยังบ่แซ่บอีกอยู่ โอ้พี่น้องเอ้ยน้องไม้เริ่มสิน้อยใจบ่าวก๊อปปี้แห้งแล้วบาดนี้ น้องไม้เฮ็ดหยังก็บ่เคยแซ่บเลยในปากบ่าวก๊อปปี้นะ น้องไม้เฮ็ดกินคู่มื้อก็บ่เคยแซ่บบ่เคยแซ่บจักมื้อบ่าวก๊อปปี้นะน้องไม้ว่าน้องไม้เฮ็ดแซ่บสุดซีมือสำหรับน้องไม้เลยได้พี่น้องเอ้ย
นี่เข้าชมว่าตัดพื้นจอยโคม่าวะ
<laughs> ว่าน้องไม้ตำหุง <laughs> ท่านต้นบอกกะปิเลยพี่น้องน้องไม้สิเหล่าสุฟังบอกกะปิอยากกินตำมะหุงว่าซั่น <laughs> น้องไม้ตำสู่บอกกะปิกินน่ะบอกกะปิบ่อยากกินจักเทื่อว่าซั่น <laughs> มันบ่แซ่บ <laughs> น้องไม้ก็อยากบอกว่าแซ่บสุดสิมือน้องไม้น้องไม้ซีม
แต่ยังน้อยมักเอาแบบนี้ไปตากแดดไว้พี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกดิเอาเบิดคำนะบอกกะปิ
บอก
บ่
ทำไงพวก
น้องสาย
ตากแดดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
น้ำลายแตกน้ำเด้น้องไม้ผู้จับกล่องพี่ ปาดใบผักติ๋วจิเก็บเมื่อไว้สิตู้ไว้กิน เนี่ยในดอกมันก็มี ใบมันก็อ่อนๆจ้ะ แค่แกงเห็ดเด้เห็ดเข็ม โอ้ยอื้นน้ำลายน้ำเบากะปิแหละพี่น้องเอ้ย กินสมผัดกินเป็นตาแสบ
กินข้าวแล้วกินสม
เมื่อมันจะบ่เจ็บท้องเดี๋ยวสิกินสมก่อนยังเจ็บยังกินข้าว
มันสวยพี่น้อง
<laughs> เป็นลงมาแต่เช้าๆ ตื่นนอนมาแล้วก็มาเลย ยามเวียกยามงานบ่ต้องสวย ขึ้นไปอย่างสวย อยากเด้ กลืนน้ำลายน้ำเด้นะลูก แม่อยากเด้
มันมองปุ๊บเลย
มะม่วงอย่าง
จัก มองปุ๊บมันสิแซ่บกว่านี้
<laughs> มาหน่อยมาหน่อย เห็นอีโปอีกแล้วมื้อนี้ เห็นลูกโปอีกแล้วเห็นลูกโปก็อีกแล้วนอนลูกนอน ดิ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 พี่น้องหยองมันหยองมันแกงมันดิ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 รำคาญ รำคาญแม่ดอก ไป สบายดีป่ะลุงแม่ลูกสบายดีเด้อ บ่สนใจ บ่สนใจแม่มันเลย นี่นี่นี่ โฆษณา รีวิวแต่ลูกงั้นเฮ้ยป้าเจ้า รีวิวจากอีโปรีวิวจากอีโปแม่นี่ห้องอีโปมานำหลังอยู่เรื่อยเนาะ โอ้ยน้องไม้ก็สิไปกินน้ำหมองๆน้ำเบากะปิเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้น้องไม้ก็สิได้ขอจบเพียงเท่านี้แหละฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้เบากะปิกับน้องไม้นี่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อสิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป คันบ่มีคนเบิ่งก็เริ่มสิบ่มีกำลังใจแหละเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ก็บ่ยัง
เฮ็ดไปเรื่อยพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ไผอยากเบิ่ง
<laughs>
แล้วแต่ใจสมัคร
อันกล่าว ขอกล่าวคำว่าสบายดี